ฉันชื่อลลิตาอายุ สามสิบสี่ ปี เป็นหญิงสาวที่ใช้ชีวิตเรียบง่าย ทำงานด้านการเงินในกรุงเทพชีวิตของฉันเคยเป็นเหมือนเส้นตรงที่มั่นคงจนกระทั่งวันหนึ่ง ทุกอย่างพังทลายลงเพียงเพราะคำพูดสั้นๆจากแม่ว่าอย่าสร้างเรื่องอย่าทำให้บ้านแตกวันนั้นฉันจับได้ว่าน้องสาวแท้ๆของตัวเองมีความสัมพันธ์ลับกับแฟนที่ฉันคบมาเกือบสี่ปีในห้องนอนเก่าของเธอที่บ้านแม่ทุกเสียงหัวเราะ ที่ฉันได้ยินจากบานประตูนั้นกลายเป็นเสียงที่เปลี่ยนทั้งชีวิตของฉันไปตลอดกาลตอนแรกฉันคิดว่าจะร้องไห้จะโวยวายแต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงข้ามฉันเลือกจะเงียบและเริ่มคิดอย่างช้าๆว่าความเงียบของฉันจะหนักแน่นกว่าคำพูดใดๆฉันไม่ได้ต้องการทำลายใครแต่ต้องการให้ทุกคนได้เห็นผลของการกระทำตัวเองเรื่องนี้ ไม่ใช่เพียงเรื่องความรักหรือการทรยศ แต่คือหายนะของครอบครัวที่เริ่มต้นจากการลำเอียงความเงียบของคนเป็นแม่และการที่ลูกคนหนึ่งถูกมองข้ามมาทั้งชีวิตนี่คือเรื่องจริงที่ฉันตัดสินใจเล่าออกมาไม่ใช่เพื่อเรียกร้องความสงสารแต่เพื่อบอกความจริงว่าครั้งหนึ่ง ฉันเคยถูกหักหลังในบ้านของตัวเองก่อนที่เราจะไปต่อกันผมรู้สึกขอบคุณมากที่คุณสละเวลาดูวิดีโอนี้หากคุณคิดว่าเนื้อหานี้ มีประโยชน์คุณสามารถช่วยผมเผยแพร่บทเรียนชีวิตได้โดยการกดไลค์และแชร์ให้เพื่อนๆของคุณหากคุณยังไม่ได้ติดตามช่องนี้ผมขอแนะนำให้คุณติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆและอย่าลืมแสดงความคิดเห็นของคุณ ฉันชื่อลลิตาเติบโตมาในครอบครัวคนชั้นกลางในเชียงใหม่บ้านของเราไม่ได้ร่ำรวยนักแต่ก็อบอุ่นในสายตาคนนอกทว่าในความจริงกลับมีรอยร้าวที่ไม่มีใครพูดถึงครอบครัวเรามีลูกสองคน ฉันเป็นพี่คนโตและน้องสาวชื่อขวัญซึ่งห่างกันห้าปีตั้งแต่เล็กจนโตฉันมักได้ยินคำเปรียบเทียบที่ฝังอยู่ในใจขวัญน่ารักกว่าร่าเริงกว่าเข้ากับคนง่ายกว่าส่วนฉันเป็นแค่เด็กที่รู้หน้าที่เรียนดีทำงานบ้านไม่สร้างปัญหาแต่ก็ไม่เคยได้รับคำชมสักครั้งพ่อกับแม่รักน้องอย่างเปิดเผยในทุกเรื่องแม้ แต่เรื่องเล็กๆก็กลายเป็นเหตุผลให้ยกย่องเช่นถ้าน้องวาดรูปได้สวยแม่จะโพสต์อวดลง เฟซบุ๊ก พร้อมข้อความว่าลูกสาวแม่เก่งที่สุดในโลกแต่ถ้าฉันได้เกียรตินิยมตอนเรียนจบแม่จะพูดแค่สั้นๆว่าก็ดีแล้วลูกแล้วหันไปคุยเรื่องอื่นเหมือนความพยายามของฉันไม่เคยมีความหมายขวัญเคยสอบตกหลายครั้งแต่แม่กลับปลอบว่าลูกยังเด็กแค่ต้องการเวลาอีกหน่อยทั้งที่ฉันตอนอายุเท่าเธอต้องออกไปทำงานพิเศษหลังเลิกเรียนเพื่อช่วยค่าบ้าน ในสายตาของทุกคนขวัญคือแสงสว่างของบ้านส่วนฉันเป็นแค่เงาที่คอยเก็บกวาดความวุ่นวายที่เธอสร้างพอขวัญเรียนมหาวิทยาลัยได้แค่ปีเดียวก็ลาออกเพราะค้นหาตัวเองพ่อแม่กลับสนับสนุนเต็มที่ส่งเงินให้เปิดร้านกาแฟเล็กๆซึ่งปิดตัวในเวลาไม่ถึงหกเดือนแต่แม่กลับพูดเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นธุรกิจมันก็มีขึ้นมีลงส่วนฉันที่ต้องคอยจ่ายหนี้แทนกลับถูกมองว่าใจแคบที่ไม่เข้าใจน้อง ฉันเลือกเงียบไม่เคยโต้เถียงเพราะเชื่อว่าวันหนึ่งความรับผิดชอบของฉันจะถูกมองเห็นฉันเรียนด้านบัญชีทำงานเก็บเงินจนซื้อคอนโดหลังแรกด้วยตัวเองตอนอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีไม่เคยขอเงินพ่อแม่แม้ แต่บาทเดียว แต่กลับได้ยินแม่พูดกับญาติในงานรวมญาติว่าลลิตาโชคดีนะมีงานมั่นคง ไม่ใช่คำว่าเก่งหรือพยายามแค่โชคดีเหมือนทุกความสำเร็จของฉันเป็นเพียงเรื่องบังเอิญตรงกันข้ามกับขวัญที่เปลี่ยนงานเกือบทุกปีพอถูกเจ้านายตำหนิแม่จะพูดว่าหัวหน้าไม่เข้าใจลูกสาวฉัน หรือเมื่อขวัญลงทุนผิดพลาดพ่อจะบอกว่าทุกคนย่อมมีโอกาสล้มเหลว แต่เมื่อฉันกลับบ้านช้า เพราะทำงานดึกแม่กลับถามว่า ทำไมไม่รู้จักดูแลตัวเองความลำเอียงนั้นไม่ได้ทำร้ายฉันด้วยคำพูดรุนแรงแต่มันกัดกินใจช้าๆเหมือนหยดน้ำที่ค่อยๆเจาะหิน ฉันเริ่มเรียนรู้ว่าบางครอบครัวไม่ได้ต้องการลูกที่ดีแต่ต้องการลูกที่ทำให้รู้สึกภูมิใจในแบบที่เขาอยากเห็นและฉันไม่เคยเป็นเช่นนั้นฉันไม่ใช่คนอ่อนหวานไม่ใช่คนพูดเก่งฉันเป็นเพียงคนที่ทำทุกอย่างถูกต้องในโลกที่ยกย่องความน่ารักมากกว่าความรับผิดชอบตลอดหลายปีฉันคิดว่าการเป็นคนดีจะเพียงพอให้ได้รับความรักแต่ความจริงคือไม่ใช่เลยยิ่งฉันพยายามมากเท่าไหร่เส้นแบ่งระหว่างฉันกับขวัญก็ยิ่งชัดเจนมากขึ้น เธอคือดวงดาวส่วนฉันคือพื้นฟ้าที่เธอส่องแสงใส่ และฉันยอมรับมันจนกระทั่งวันที่เธอทำสิ่งที่ฉันไม่อาจให้อภัยได้อีกต่อไปวันนั้นเองที่ฉันเข้าใจว่าความรักแบบไม่เท่าเทียมคือเมล็ดพันธุ์ของหายนะที่กำลังจะเกิดขึ้นในครอบครัวเรา พ่อของฉันชื่อสมภพเป็นเจ้าของบริษัทก่อสร้างขนาดกลางในเชียงใหม่ บริษัทนี้ก่อตั้งมากว่าสามสิบปีมีทั้งลูกน้องเก่าแก่ และลูกค้าประจำที่เชื่อใจในฝีมือของเขาถึงพ่อจะเก่งเรื่องงานแต่เขาไม่ถนัดเรื่องตัวเลขหรือเอกสารเลยทุกอย่างถูกเก็บไว้ในสมุดปกแข็งเล่มเก่ากับสมุดบัญชีที่แม่ช่วยเขียนด้วยลายมือสั่นๆไม่มีระบบจัดเก็บไม่มีสำรองข้อมูลทุกอย่างอาศัยความจำของพ่อ ซึ่งแม่นยำในอดีตแต่เริ่มผิดพลาดมากขึ้นเมื่ออายุมากขึ้น วันหนึ่งพ่อเรียกฉันไปนั่งคุยในห้องทำงานเก่าๆที่เต็มไปด้วยแผนผังโครงการและกล่องเอกสารกองสูงลิตาพ่อว่าช่วยมาดูเรื่องบัญชีให้พ่อหน่อยได้ไหมเสียงเขานุ่มนวลแต่ในแววตานั้นมีทั้งความเหนื่อยและความกลัวว่าทุกอย่างที่สร้างมาจะค่อยๆพังลงฉันทำงานเป็นนักวิเคราะห์การเงินในกรุงเทพตอนนั้นมีรายได้ดีและงานมั่นคงแต่คำขอจากพ่อคืนนั้นทำให้ฉันลังเลอยู่ไม่นานเพราะในใจลึกๆฉันอยากพิสูจน์ตัวเองให้ครอบครัวเห็นว่าความสามารถของฉันมีคุณค่าฉันเริ่มเข้าไปช่วยจัดการระบบการเงินของบริษัทอย่างจริงจังทั้งตรวจงบย้อนหลังวิเคราะห์ต้นทุน และสร้างระบบบัญชีใหม่ทั้งหมดฉันใช้เวลาหลายเดือนเรียนรู้ทุกอย่างจากศูนย์ตั้งแต่การตรวจสัญญาก่อสร้างการจัดทำรายงานรายจ่ายไปจนถึงการจัดระบบชำระเงินให้เป็นระเบียบแบบมืออาชีพฉันทำงานจากเช้าจนดึกแทบทุกวันไม่ได้คิดค่าตอบแทนสักบาทเพราะคิดแค่ว่านี่คือบ้านและนี่คือโอกาสที่พ่อให้ หลังจากผ่านไปแปดเดือนบริษัทของพ่อเริ่มเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัดกระแสเงินสดดีขึ้นหนี้สินลดลง และผลกำไรเริ่มเพิ่มขึ้นฉันสามารถลดต้นทุนการดำเนินงานได้เกือบสามล้านบาทในปีแรกเพียงด้วยการจัดระบบใหม่ และปรับการซื้อวัสดุก่อสร้างให้มีประสิทธิภาพขึ้นลูกน้องเริ่มเรียกฉันว่าคุณลิตาด้วยความเคารพบางคนพูดว่าตั้งแต่คุณลิตามาบริษัทเหมือนหายใจโล่งขึ้นคำพูดเหล่านั้นทำให้ฉันรู้สึกว่าทุกความเหนื่อยมีความหมาย แต่สิ่งที่ฉันไม่ได้คาดคิดคือความเงียบของพ่อกับแม่ไม่มีคำขอบคุณไม่มีการพูดถึงสิ่งที่ฉันทำเลยวันประชุมสิ้นปีพ่อกลับประกาศกลางโต๊ะอาหารว่า เขาจะเริ่มวางมือและให้ขวัญน้องสาวของฉันเข้ามาบริหารต่อในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการพร้อมถือหุ้นครึ่งหนึ่งของบริษัทตอนนั้นฉันนั่งนิ่งมือเย็นเฉียบขวัญซึ่งไม่เคยเข้าใจธุรกิจเลยในชีวิตกลับได้รับทุกอย่างที่ฉันพยายามสร้างขึ้นเธอยิ้มหวานอย่างภาคภูมิใจในขณะที่ฉันต้องกลืนก้อนขมลงคอลูกก็มีงานของลูกแล้วไงพ่อพูดกับฉันด้วยน้ำเสียงเรียบๆเหมือนกำลังปลอบใจ แต่ในความจริงคือการตัดสิทธิ์อย่างอ่อนโยน ฉันพยายามพูดกับพ่ออย่างสุภาพว่าพ่อคะหนูเป็นคนจัดระบบดูแลบัญชี และวางแผนการเงินทั้งหมดหนูแค่คิดว่า มันอาจจะไม่ยุติธรรมสำหรับพนักงานถ้าอยู่ๆ จะให้คนไม่มีประสบการณ์มาควบคุมทุกอย่างพ่อเงียบไปชั่วครู่ก่อนตอบว่าขวัญต้องได้โอกาสบ้างเขายังหาทางของตัวเองอยู่ส่วนลูกก็มีชีวิตมั่นคงแล้ว ประโยคนั้นฝังลึกเหมือนมีดฉันรู้ว่าพ่อไม่ได้เกลียดฉันแต่เขาเชื่อในสิ่งที่คนเป็นพ่ออยากเชื่อ ว่าลูกที่อ่อนแอกว่าควรได้รับการช่วยเหลือมากกว่าถึงแม้ ต้องแลกด้วยความไม่ยุติธรรมกับอีกคนก็ตาม จากวันนั้นฉันยังคงช่วยดูแลเรื่องการเงินเบื้องหลังต่อไป โดยไม่รับค่าจ้างเพราะคิดว่า บริษัทนี้คือชื่อของครอบครัว แต่ทุกครั้งที่เห็นน้องสาวเดินเข้าออกสำนักงานในชุดสูทใหม่ ถือแฟ้มเอกสารที่ฉันเป็นคนจัดให้ และพูดกับลูกน้องว่าเราต้องเปลี่ยนภาพลักษณ์ของบริษัทมันเหมือนกำลังมีใครค่อยๆเอาความพยายามของฉันไปทิ้งทีละชิ้น สุดท้ายฉันได้เรียนรู้ความจริงข้อหนึ่ง ในครอบครัวที่มีความลำเอียงการทำดีไม่ได้หมายความว่า จะได้รับโอกาสเสมอไป และบางครั้งความเก่งของคนหนึ่งก็กลายเป็นภัยคุกคามต่อความสบายของอีกคน ฉันไม่ได้พูดอะไรอีกฉันเพียงเก็บเงียบ และเริ่มมองเห็นว่าความยุติธรรมในครอบครัวเรา ไม่มีอยู่จริงเลย ฉันพบเขาในช่วงที่ชีวิตกำลังมั่นคงที่สุดธันวาเป็นชายหนุ่มอายุใกล้เคียงกันทำงานด้านทันตกรรมในเชียงใหม่ เขามีเสน่ห์ในแบบที่อบอุ่นไม่เร้าใจ แต่มั่นคงเขาไม่พูดเยอะ แต่ทุกคำพูดของเขาทำให้คนฟังรู้สึกปลอดภัย หลังจากรู้จักกันไม่นานฉันก็รู้ว่า เขาคือคนที่ทำให้หัวใจฉันอ่อนลงได้หลังจากใช้ชีวิตแข็งกระด้างกับตัวเลขและความรับผิดชอบมาทั้งชีวิต ฉันคบกับเขาอย่างจริงจังเกือบสี่ปี เป็นความสัมพันธ์ที่ฉันเชื่อว่าแน่นแฟ้นพอ จะพาไปถึงอนาคต ธันวาเข้ากับครอบครัวฉันได้ดีแม่ชอบเขา เพราะเขาพูดจาสุภาพเรียบร้อย และเอาใจผู้ใหญ่เก่งส่วนพ่อก็มักเอ่ยปากชมว่าคนนี้ ใช้ได้มีความรับผิดชอบในมื้ออาหารวันแรกที่ฉันพาเขามาเจอทุกคนฉันเห็นแววตา เป็นประกายของขวัญน้องสาวของฉันในทันที เธอยิ้มกว้างจนเกินพอดีเอ่ยถามเขาโน่นนี่อย่างออกรส และหัวเราะดังในทุกคำพูดของเขาฉันตอนนั้นไม่คิดอะไร เพราะในใจยังเชื่อว่าความไว้ใจคือสิ่งสวยงามที่สุดในความสัมพันธ์ แต่เมื่อเวลาผ่านไปฉันเริ่มรู้สึกถึงบางอย่างที่เปลี่ยนไปในอากาศ ขวัญมักเอ่ยชื่อธันวาบ่อยขึ้นในบทสนทนาโทรถามเรื่องเล็กน้อย ที่ไม่เกี่ยวกับเธอเช่นพี่ธันวาชอบกาแฟแบบไหนนะขวัญจะซื้อมาฝาก หรือพี่ธันวาว่างวันไหน จะได้ให้ช่วยดูฟันให้หน่อยฉันหัวเราะกลบเกลื่อน และบอกตัวเองว่าเธอคงแค่เป็นมิตรเหมือนเดิม จนกระทั่งเพื่อนสนิทของฉันนัดมาพูดกับฉันตรงๆ ระหว่างเรานั่งดื่มกาแฟในเย็นวันหนึ่งลิตาแกสังเกตไหมว่าธันวาช่วงนี้ดูห่างๆไป ฉันเงียบไปครู่หนึ่งนัดมองหน้าฉันอย่างจริงจังบางที มันอาจไม่ใช่เพราะเขายุ่งนะ แต่อาจเพราะมีบางอย่างที่เขาไม่อยากให้แกรู้ฉันหัวเราะกลบเกลื่อนบอกว่า เราคบกันมาสี่ปีเขาไม่มีทางทำแบบนั้นหรอกนัดไม่พูดต่อแต่สีหน้าของเพื่อนคนที่รู้จักฉันมาทั้งชีวิตทำให้ใจฉันสั่นแปลกๆ จากวันนั้นฉันเริ่มสังเกตมากขึ้นธันวากลับบ้านดึกขึ้นบ่อยๆ โทรศัพท์เขามักคว่ำหน้าลงเวลาอยู่ด้วยกัน และทุกครั้งที่ฉันถามเขาจะตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลเหมือนเดิมงานยุ่งนิดหน่อย อย่าคิดมากเลยนะฉันอยากเชื่อ และก็พยายามเชื่อเพราะฉันรู้ว่าการระแวงคือพิษของความรักจนกระทั่งวันนั้นวันที่ทำให้ทุกอย่างในชีวิตฉันหยุดนิ่งฉันไปช่วยพ่อจัดเอกสารที่บ้านเก่าพ่อออกไปทำธุระแม่อยู่ในครัวขวัญบอกว่า จะออกไปดูไซต์งานของบริษัทส่วนธันวาบอกว่า จะทำงานกระบ่ายที่คลินิกฉันขึ้นไปบนชั้นสองเพื่อหาสมุดบัญชีเล่มเก่าที่เก็บไว้ในห้องเก็บของเสียงบางอย่างจากห้องนอนเก่าของขวัญดึงความสนใจของฉันไว้เสียงหัวเราะเบาๆปนเสียงชายที่ฉันคุ้นเคยเกินไป หัวใจฉันเต้นแรงจนนับไม่ถูกฉันค่อยๆเดินไปใกล้ประตูเสียงนั้นชัดขึ้นเป็นเสียงธันวาจริงๆและเสียงผู้หญิงที่ตอบกลับก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยมันคือเสียงของขวัญฉันยืนอยู่ตรงนั้นไม่แม้แต่จะร้องไห้แค่รู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างแข็งเป็นหินฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาอัดเสียงไว้ โดยไม่รู้ว่าทำไมแค่รู้ว่าในตอนนั้นความจริงมันต้องถูกบันทึกไว้ สามนาทีผ่านไปฉันเดินออกจากบ้านอย่างเงียบๆเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันขับรถกลับคอนโด โดยไม่เปิดเพลงไม่ร้องไห้มีเพียงความว่างเปล่ากัดกินหัวใจฉันไม่เปิดประตูห้องธันวาในคืนนั้น แต่รอจนเขาเข้าห้องน้ำแล้วเปิดโน้ตบุ๊กของเขาฉันรู้ว่ามันผิดแต่ความสงสัยมันแรงกว่าศีลธรรม สิ่งที่ฉันเจอทำให้ลมหายใจแทบขาดแชทที่เริ่มต้นตั้งแต่ไม่ถึงสี่เดือนหลังเราคบกันรูปถ่ายข้อความหวานหยดเสียงหัวเราะ และคำพูดดูแคลนฉันเธอช่างเรียบง่ายเหลือเกินธันวาเธอไม่มีชีวิตชีวาเลยและคำตอบที่ทำให้ฉันจำจนวันตายขวัญเธอเข้าใจฉันมากกว่าใครพวกเขาแอบเจอกันทุกครั้งที่ฉันไปทำงานแม้กระทั่งในห้องฉันเอง ฉันนั่งอ่านอยู่นานจนพระอาทิตย์ขึ้นข้างในไม่มีความโกรธมีแต่ความเยือกเย็นที่ไม่เคยรู้จักมาก่อนมันไม่ใช่ไฟแต่มันคือหิมะ ที่แผ่คลุมหัวใจอย่างช้าๆฉันรู้แล้วว่าความเงียบของฉันจะไม่ใช่การยอมแพ้อีกต่อไป วันนั้นฉันตัดสินใจเริ่มต้นสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิดฉันจะไม่ตะโกนไม่ร้องไห้ไม่ทำลายแต่ฉันจะคำนวณทุกอย่างอย่างคนที่เคยบริหารระบบการเงินของบริษัทมาเองฉันจะให้พวกเขาได้รู้ว่าการทรยศผู้หญิงที่เงียบที่สุดคือความผิดพลาดทางชีวิตที่แพงที่สุดเท่าที่พวกเขาเคยทำมาคืนนั้นฉันนั่งอยู่ในห้องเงียบๆมีเพียงแสงจากจอคอมพิวเตอร์ที่สะท้อนกับแก้วน้ำข้างโต๊ะความจริงที่เพิ่งเปิดเผยเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนยังคงหมุนวนอยู่ในหัวภาพของขวัญกับธันวาในห้องนอนเก่าที่บ้านพ่อแม่เสียงหัวเราะเสียงกระซิบที่ฉันไม่มีวันลืมทุกอย่างมันชัดเจนเกินกว่าจะคิดว่าฝันไปแต่แทนที่ฉันจะร้องไห้หรือระเบิดอารมณ์ออกมาฉันกลับรู้สึกนิ่งนิ่งจนเย็นเยือกความเจ็บปวดในตอนนั้นแปรสภาพเป็นบางสิ่งที่เฉียบแหลมกว่าสติ ฉันเริ่มต้นด้วยการเก็บข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่ในมือโทรศัพท์ที่อัดเสียงไว้ตอนหน้าห้องข้อความแชทรูปถ่ายและอีเมลที่ธันวาส่งหาขวัญในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาทุกอย่างถูกจัดเก็บอย่างเป็นระบบลงในแฟ้มชื่อทรูฉันไม่ได้สร้างมันขึ้นด้วยความแค้นแต่ด้วยความตั้งใจว่าจะไม่ยอมให้คำโกหกเป็นสิ่งเดียวที่หลงเหลืออยู่ในเรื่องนี้ สองวันหลังจากนั้นฉันนัดทนายที่รู้จักจากงานเก่าที่กรุงเทพเรานั่งกันในร้านกาแฟเงียบๆฉันเล่าทุกอย่าง โดยไม่ข้ามรายละเอียดเขามองหน้าฉันอย่างประหลาดใจคุณแน่ใจหรือว่า จะเดินเส้นนี้มันอาจทำให้ครอบครัวคุณแตกหักจริงๆฉันยิ้มบางๆตอบกลับว่าครอบครัวฉันแตกไปตั้งแต่วันที่พวกเขาเลือกจะมองข้ามความยุติธรรมแล้วข้าเขาพยักหน้าเบาๆก่อนเริ่มอธิบายเรื่องทางกฎหมายและฉันก็จดทุกคำเหมือนนักเรียนตั้งใจในชั้นเรียน คืนนั้นฉันกลับไปบ้านบริษัท ซึ่งตอนนั้นฉันยังช่วยดูแลด้านการเงินอยู่ฉันเข้าไปจัดเก็บไฟล์เอกสารทุกอย่างลงในฮาร์ดไดรฟ์ส่วนตัวงบดุลรายรับรายจ่ายรายชื่อคู่ค้าข้อมูลภาษีและแผนโครงการก่อสร้างทั้งหมดฉันรู้ดีว่าพ่อให้ขวัญเข้ามาบริหารแทนฉัน โดยไม่คิดถึงผลลัพธ์แต่บริษัทนี้เป็นเหมือนกระดูกสันหลังของครอบครัวถ้าเธอไม่มีความสามารถมันก็ไม่ต่างจากการให้เด็กเล่นกับมีดฉันไม่ต้องการทำลายมันหรอก แค่จะปล่อยให้ทุกคนได้เห็นว่าความประมาทกับความลำเอียงมันจะจบยังไง ฉันใช้เวลาหลายคืนติดกันตรวจสอบทุกบัญชีที่ขวัญลงนามตั้งแต่สัญญาว่าจ้างไปจนถึงการจ่ายเงินล่วงหน้าให้ผู้รับเหมาหลายรายการไม่มีหลักฐานกำกับฉันจดไว้ทั้งหมดรวมทั้งการโอนเงินเข้าบัญชีส่วนตัวของเธอ ในชื่อเบิกค่าเดินทางที่ไม่มีใบเสร็จแนบฉันไม่รีบเปิดโปง เพราะการเปิดเผยอย่างช้าๆมักสร้างแรงสั่นสะเทือนรุนแรงกว่าการระเบิดครั้งเดียวหลังจากเตรียมข้อมูลทั้งหมดเรียบร้อยฉันเข้าสู่ขั้นตอนที่สอง ลบระบบสำรองข้อมูลของบริษัทที่ฉันเป็นคนตั้งเองฉันสร้างระบบบัญชีอิเล็กทรอนิกส์ไว้ในเซิร์ฟเวอร์แยกเพื่อป้องกันข้อมูลสูญหายแต่ในคืนนั้นฉันลบมันออกทั้งหมดเหลือไว้เพียงสำเนาในมือฉันและในใจฉันมั่นใจว่าหากวันหนึ่งพวกเขาพยายามหาความจริงพวกเขาจะต้องมาหาฉันจากนั้นฉันเริ่มติดต่อคู่ค้าหลักของบริษัทอย่างเป็นมิตรฉันโทรไปขอบคุณที่ร่วมงานกันมาตลอดหลายปีแจ้งว่าฉันจะออกจากตำแหน่ง และจะเปิดให้บริการที่ปรึกษาทางการเงินส่วนตัวในอนาคตฉันไม่ได้พูดถึงขวัญหรือเรื่องในครอบครัวเลยแต่เพียงพอให้คู่ค้าสำคัญรู้ว่าการเปลี่ยนแปลงภายในบริษัทอาจมีผลต่อการบริหารจัดการฉันรู้ว่าพวกเขาฉลาดพอจะเข้าใจโดยไม่ต้องอธิบาย ฉันยังติดต่อคุณกรลูกค้ารายใหญ่ที่ถือสัดส่วนรายได้กว่าเกือบครึ่งของบริษัทเขาเป็นเจ้าของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่เราทำงานร่วมกันมาหลายปีฉันเคยช่วยเขาแก้ปัญหางบประมาณและวิเคราะห์ต้นทุนจนโครงการสำเร็จเขาไว้ใจฉันมากวันนั้นเรานัดคุยกันที่ร้านอาหารเล็กๆริมแม่น้ำปิงฉันบอกเขาอย่างสุภาพว่าต่อไปนี้งานทางการเงินจะไม่ได้อยู่ในความดูแลของฉันแล้วอาจมีการเปลี่ยนแปลงหลายอย่างในระบบภายในถ้าจะตัดสินใจทำสัญญาใหม่อยากให้คุณตรวจสอบให้รอบคอบเขามองหน้าฉันนิ่งๆแล้วพูดเพียงว่าเข้าใจครับผมจะระวังไว้ แค่นั้นก็มากพอเมื่อทุกอย่างพร้อมฉันมองกระจกในคืนนั้นแล้วพูดกับตัวเองว่านี่ไม่ใช่การล้างแค้นแต่มันคือการคืนสมดุลฉันไม่ได้ต้องการทำให้ใครพังแต่ถ้าความจริงทำให้พวกเขาไม่สามารถยืนอยู่ได้เองนั่นคือผลของการกระทำไม่ใช่คำสาปของฉัน ในช่วงเวลานั้นฉันใช้ชีวิตเหมือนคนธรรมดาไปทำงานตามปกติพูดคุยกับพ่อแม่เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแม้ในใจจะเตรียมเกมล้างตระกูลที่แม่นยำทุกขั้นตอนเหมือนการวางหมากในกระดานที่ฉันเป็นคนออกแบบเอง ฉันเริ่มเข้าใจว่าการตอบโต้ไม่จำเป็นต้องใช้เสียงดัง หรือเลือดไหลการใช้สติ และความรู้คือการแก้แค้นที่ทรงพลังที่สุด เพราะมันไม่เพียงทำลายศัตรู แต่ยังยกตัวเราให้เหนือกว่าความสกปรกที่เขาสร้างไว้เมื่อทุกอย่างพร้อมฉันรู้ว่า ไฟแห่งความยุติธรรมของฉันกำลังจะเริ่มลุก แต่ครั้งนี้จะไม่เผาฉันอีกต่อไป มื้อค่ำวันนั้นเป็นค่ำคืนที่ฉันไม่มีวันลืมมันเริ่มต้นเหมือนทุกครั้ง โต๊ะอาหารไม้เก่ากลางบ้านที่พ่อชอบใช้ต้อนรับลูกหลานในวันอาทิตย์ มีกับข้าวหลายอย่างที่แม่ตั้งใจทำ แกงฮังเลเข้มไข่เจียวหมูสับจานใหญ่ และส้มตำที่ขวัญทำท่าภูมิใจว่า เป็นฝีมือตัวเองทุกอย่างดูอบอุ่นเหมือนภาพครอบครัวในโปสเตอร์ แต่ในใจฉันรู้ดีว่านี่จะเป็นมื้อสุดท้ายที่เรานั่งร่วมโต๊ะกันในฐานะครอบครัว ฉันแต่งตัวเรียบง่ายในชุดเสื้อเชิ้ตสีขาวถือโน้ตบุ๊กเครื่องหนึ่งติดตัวไปด้วย โดยไม่มีใครเอะใจเมื่ออาหารเริ่มหมด และเสียงพูดคุยเริ่มจางฉันลุกขึ้นยืนช้าๆแล้วพูดเสียงเรียบพ่อแม่ขวัญลิตามีเรื่องอยากบอกค่ะทุกคนหันมามองอย่างสงสัยฉันสูดลมหายใจลึกก่อนเปิดโน้ตบุ๊กขึ้นภาพบนหน้าจอคือโฟลเดอร์ชื่อความจริง หนูกับธันวา เราเลิกกันแล้วค่ะเสียงฉันนิ่งจนน่ากลัวธันวาที่นั่งอยู่ข้างๆแข็งทื่อทันทีแววตา เขาเริ่มไหวเหมือนรู้ว่าอะไรจะตามมาเพราะเขามีคนอื่นฉันพูดต่อและกดเปิดไฟล์เสียงที่อัดไว้ เสียงหัวเราะเสียงกระซิบเสียงที่ฉันจำได้แม่นว่ามันเกิดขึ้นในห้องนอนเก่าของขวัญ เสียงนั้นก้องไปทั่วห้องพ่อวางช้อนในมือลงทันทีแม่ยกมือปิดปากส่วนขวัญนั่งนิ่งหน้าซีดเผือดธันวาเริ่มพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่ฉันยกมือห้ามไม่ต้องพูดค่ะเดี๋ยวจะเห็นเองฉันเปิดต่อเป็นแชทข้อความ คำพูดที่ทั้งคู่เคยพิมพ์ถึงกันเธอช่างเรียบง่ายเกินไปธันวาฉันอยากได้คนที่เข้าใจฉันจริงๆขวัญเธอคือสิ่งดีๆที่สุดที่เกิดขึ้นในชีวิตฉันทุกอย่างบนหน้าจอคือความจริงที่ฉันเตรียมไว้ในลำดับเวลาชัดเจนไม่มีข้อแก้ตัวใดจะกลบได้พ่อมองขวัญด้วยสายตาที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน สายตาผิดหวังอย่างสุดหัวใจส่วนแม่ยกมือขึ้นเหมือนจะห้ามลิตาอย่าทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่เลยลูกเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้อย่าสร้างดราม่าเลยฉันหัวเราะออกมาเบาๆเสียงนั้นแห้งแล้งจนแม้แต่ตัวเองยังแปลกใจดราม่าเหรอคะนี่ไม่ใช่ละครแม่นี่คือชีวิตของหนูที่พวกเขาทำลายมันลงกับมือแล้วแม่ยังกล้าบอกว่าอย่าให้มันเป็นเรื่องใหญ่ฉันมองหน้าแม่ตรงๆครั้งแรกในชีวิตที่ไม่ยอมลดสายตาขวัญเริ่มร้องไห้พยายามจะพูดอะไรบางอย่างพี่ลิตาหนูขอโทษมันไม่ได้ตั้งใจมันแค่เกิดขึ้นฉันพูดแทรกใช่มันเกิดขึ้นเพราะคนที่ไม่เคยต้องรับผิดชอบอะไรเลยในชีวิตคำนี้แม่สอนเธอมาตลอดใช่ไหมว่าอะไรอะไรก็แค่เรื่องบังเอิญน้ำเสียงฉันเย็นจนห้องทั้งห้องเงียบกริบ พ่อพูดขึ้นช้าๆลิตาพ่อไม่รู้จะพูดอะไรนอกจากเสียใจพ่อผิดเองที่ไม่เห็นฉันพยักหน้าไม่ต้องขอโทษค่ะพ่อหนูไม่ได้ต้องการคำขอโทษหนูแค่ต้องการให้ทุกคนรู้ว่าจากวันนี้ไปหนูจะไม่อยู่ในวงจรนี้อีกฉันวางเอกสารลงบนโต๊ะเป็นใบประกาศลาออกจากบริษัทของพ่อหนูจะออกจากตำแหน่งทั้งหมดตั้งแต่ตอนนี้ค่าทั้งการดูแลบัญชีการเงิน และโครงการต่างๆขอให้พ่อกับขวัญจัดการกันเองหนูจะไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอีกแม่รีบพูดเสียงสั่นลูกจะทำแบบนี้ไม่ได้นี่มันบริษัทของบ้านเราฉันมองหน้าเธอแล้วตอบอย่างสงบบ้านของเราน่ะเหรอคะแม่แน่ใจหรือว่ายังมีคำว่าครอบครัวเหลืออยู่ฉันเก็บโน้ตบุ๊กปิดฝาเบาๆและยกมือไหว้พ่อกับแม่หนูรักพ่อกับแม่เสมอแต่หนูไม่สามารถอยู่ในที่ที่ความรักต้องแลกด้วยการดูถูกตัวเองได้อีกต่อไปจากนั้นฉันเดินออกจากบ้านโดยไม่หันกลับไปมองเสียงแม่ร้องเรียกตามหลังเสียงพ่อพูดบางอย่างปนสะอื้นแต่ฉันไม่ได้หยุดลมเย็นค่ำคืนนั้นพัดผ่านใบหน้าฉันรู้สึกเหมือนตัวเองหายใจได้เป็นครั้งแรกหลังจากหลายปีที่ต้องกล้ำกลืนทุกสิ่งที่เคยผูกพันถูกปล่อยไว้ข้างหลังฉันไม่ได้หนี ฉันแค่เลือกจะไม่อยู่ในกรงที่สร้างจากความรักปลอมๆอีกต่อไปและในความเงียบของถนนที่ทอดยาวฉันรู้ว่าความสงบกำลังเริ่มต้นพร้อมกับสงครามที่เพิ่งเริ่มต้นจริงๆในหัวใจของทุกคนที่ฉันทิ้งไว้ข้างหลัง หลังจากคืนนั้นทุกอย่างในชีวิตของฉันก็เข้าสู่โหมดเย็นชาอย่างสมบูรณ์ไม่มีน้ำตาไม่มีความอ่อนแอมีเพียงความเงียบที่คมเหมือนใบมีดฉันตัดขาดจากครอบครัวทางอารมณ์แล้ว แต่สิ่งที่ฉันตั้งใจจะทำต่อไปไม่ใช่เพียงการหนีจากพวกเขาหากคือการสอนบทเรียนให้ทุกคนในบ้านนี้รู้ว่าความลำเอียงและการทรยศมันมีราคาที่ต้องจ่ายแพงแค่ไหน ฉันเริ่มจากสิ่งที่ฉันถนัดที่สุดการเงินและระบบบริษัทเพราะนั่นคืออาวุธที่พวกเขาไม่รู้ว่าฉันถืออยู่ฉันโทรหาซัพพลายเออร์รายใหญ่ของบริษัทพ่อทีละรายด้วยน้ำเสียงสุภาพ และเป็นทางการฉันเพียงแจ้งว่าจากนี้ไปบริษัทกำลังอยู่ในช่วงเปลี่ยนผู้บริหารการจัดการทางการเงินอาจไม่เหมือนเดิมนะคะรบกวนตรวจสอบก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งประโยคนี้ฟังดูเหมือนคำเตือนด้วยความหวังดีแต่ในทางธุรกิจมันคือสัญญาณสีแดงฉานที่บอกว่าอย่าไว้ใจ ภายในไม่กี่สัปดาห์บริษัทคู่ค้าหลายแห่งเริ่มปรับเงื่อนไขเครดิตจากจ่ายภายในสามสิบวันเป็น จ่ายสดเท่านั้นและบางรายยกเลิกการส่งของโดยทันที ฉันรู้ดีว่านั่นหมายถึงอะไร กระแสเงินสดจะเริ่มติดขัดเพราะบริษัทของพ่อไม่เคยชินกับการจ่ายสดเงินที่เคยหมุนอยู่ในระบบจะหยุดนิ่งและผลกระทบจะเกิดเป็นลูกโซ่ฉันไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพียงรอดูผลของมันอย่างเงียบๆต่อมาฉันติดต่อคุณกรลูกค้ารายใหญ่ที่สุดที่เคยร่วมงานกับบริษัทมานานเขาเป็นนักพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ถือสัดส่วนรายได้กว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทฉันนัด เขาทานข้าวกลางวันและเล่าเรื่องราวทั้งหมดอย่างใจเย็นไม่ใช่ในฐานะลูกสาวเจ้าของบริษัทแต่ในฐานะที่ปรึกษาอิสระที่ต้องการให้ข้อมูลสำคัญตอนนี้ บริษัทกำลังอยู่ภายใต้การดูแลของคุณขวัญข้าเธอยังใหม่กับงานบริหาร และยังไม่มีประสบการณ์ด้านโครงสร้างต้นทุนมากนักถ้าจะทำสัญญาใหม่ดิฉันแนะนำให้ตรวจสอบให้ละเอียดก่อนนะคะคุณกรเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดช้าๆผมเข้าใจแล้วผมเชื่อใจคุณเสมอลิตาคำพูดนั้นคือจุดเริ่มต้นของการถอนความร่วมมือครั้งใหญ่เพียงหนึ่งเดือนหลังจากนั้นโครงการใหญ่ที่บริษัทของพ่อเสนอราคาต่ำเกินจริงก็ถูกปฏิเสธคุณกรส่งจดหมายเลิกสัญญาอย่างเป็นทางการเหตุผลเพียงข้อเดียว ขาดความน่าเชื่อถือทางการเงิน เมื่อโครงการใหญ่ล่มซัพพลายเออร์ไม่ให้เครดิตและเงินหมุนเวียนไม่พอความโกลาหลก็เริ่มขึ้นภายในบ้านพ่อเริ่มโทรหาฉันทุกวันเสียงของเขาเครียดกว่าที่เคยลิตาลูกพอจะรู้ไหมว่าทำไมตอนนี้คนส่งของถึงไม่ให้เครดิตพวกเขาบอกว่าระบบการชำระเงินของเรามีปัญหา ฉันตอบกลับเรียบๆว่า อาจเพราะพวกเขายังไม่คุ้นกับผู้บริหารใหม่มั้งคะพ่อเสียงปลายสายเงียบไปยาวก่อนพ่อพูดเบาๆถ้ามีอะไรที่ลูกช่วยได้ช่วยหน่อยนะพ่อไม่ไหวแล้วจริงๆในเวลานั้นบริษัทเริ่มขาดทุนต่อเนื่องเกือบสามเดือนรายงานทางบัญชีแสดงยอดติดลบกว่าสิบสองล้านบาทราว สามแสนห้าหมื่น ดอลลาร์ พ่อใช้เงินออมเกือบทั้งหมดเพื่อพยุงบริษัทแต่ทุกอย่างก็เหมือนยิ่งพังเร็วขึ้นเพราะขวัญยังดื้อดึงทำตามใจตัวเองรับงานราคาต่ำหวังสร้างชื่อ โดยไม่มองความจริงทางการเงิน จนวันหนึ่งพ่อโทรมาหาฉันอีกครั้งเสียงในสายไม่มีอำนาจของเจ้าของกิจการอีกต่อไปเหลือเพียงเสียงคนแก่ที่สิ้นหวังลิตา ช่วยพ่อหน่อยเถอะ บริษัทมันไปไม่ไหวแล้วฉันเงียบไปครู่หนึ่งก่อนตอบด้วยน้ำเสียงนิ่งราวน้ำแข็งได้ค่ะแต่คราวนี้ไม่ใช่ในฐานะลูกนะคะวันรุ่งขึ้นฉันส่งข้อเสนอทางอีเมลอย่างเป็นทางการ ฉันจะเข้ามาเป็นที่ปรึกษาทางการเงินให้บริษัทโดยคิดค่าบริการชั่วโมงละ แปดพันห้าร้อย บาท หรือขั้นต่ำสัปดาห์ละ ยี่สิบห้า ชั่วโมงพร้อมเงื่อนไขชัดเจนสามข้อขวัญจะไม่มีสิทธิตัดสินใจเรื่องการเงินหรือสัญญาใดๆอีกต่อไป ทุกการใช้จ่ายต้องผ่านการอนุมัติจากฉันโดยตรง ฉันสามารถยกเลิกสัญญาได้ทันทีหากมีการแทรกแซงจากคนในครอบครัว พ่อเงียบไปนานก่อนตอบลูกคิดค่าจ้างกับพ่อเหรอฉันตอบเรียบๆพ่อคงจำได้ว่าฉันเคยทำให้บริษัทนี้มีกำไร โดยไม่คิดเงินแต่สิ่งที่ฉันได้รับกลับคือการถูกมองข้ามวันนี้ฉันขอแค่ให้มันเป็นธรรมและในฐานะมืออาชีพไม่ใช่ลูกที่ต้องคอยซ่อมความผิดของคนอื่น วันนั้นฉันเซ็นสัญญาเข้าบริษัทอีกครั้งแต่ไม่ใช่ในฐานะลูกสาวหรือพี่สาวอีกต่อไป ฉันกลับมาในฐานะที่ปรึกษา ที่จะทำให้พวกเขาเรียนรู้ว่าการทรยศผู้หญิงที่รู้ระบบทุกตัวเลขของคุณคือความผิดพลาดที่ไม่มีวันคุ้มค่าเลยเมื่อฉันกลับเข้าไปในบริษัทอีกครั้งมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปอาคารหลังเดิมที่เคยคึกคักกลับเงียบงันพนักงานเดินสวนกันด้วยสีหน้าเหนื่อยล้าสายตาหลายคู่มองฉันด้วยความหวังบ้างก็แฝงด้วยความรู้สึกผิดฉันไม่ใช่ลูกสาวเจ้าของบริษัทอีกแล้ว แต่เป็นที่ปรึกษาอิสระที่เข้ามาในฐานะมืออาชีพเพื่อกอบกู้สิ่งที่ครอบครัวตัวเองทำลายลงด้วยความประมาทและอคติฉันเริ่มจากสิ่งที่ถนัดที่สุดระบบการเงินฉันเปิดบัญชีรายรับรายจ่ายย้อนหลังทุกเดือนพบความผิดพลาดเต็มไปหมดขวัญเคยสั่งซื้อวัสดุก่อสร้าง โดยไม่ตรวจราคากลางบางโครงการขาดทุน ตั้งแต่ยังไม่เริ่มงานเอกสารหลายชุดซ้ำกันมีรายการจ่ายค่าประชาสัมพันธ์ที่จริงคือค่าเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนๆและมีบัตรเครดิตบริษัทที่ถูกใช้รูดซื้อเครื่องสำอางฉันนั่งลงทำตารางวิเคราะห์งบใหม่ทั้งระบบจัดลำดับความเสียหายและเริ่มจากจุดที่สำคัญที่สุด หยุดเลือดไหลของบริษัท ฉันยกเลิกสัญญาซัพพลายเออร์ที่เอาเปรียบปรับเงื่อนไขการชำระเงินใหม่ให้ตรงเวลาและโปร่งใสตรวจสอบค่าแรงช่างอย่างละเอียด และเรียกทีมบัญชีเข้าประชุมทุกเช้า เพื่อรายงานความคืบหน้าฉันทำงานไม่ต่างจากหมอผ่าตัดที่ต้องรักษาคนไข้ในขั้นวิกฤตแต่คราวนี้คนไข้คือบริษัทที่พ่อสร้างมาทั้งชีวิต และเกือบถูกลูกสาวอีกคนฆ่าทิ้งด้วยความไม่รู้พ่อเริ่มกลับมานั่งฟังฉันประชุมอย่างเงียบๆเขาไม่พูดอะไรแต่แววตาที่เคยแข็งกลับดูอ่อนลงแม่ยังพยายามรักษาบรรยากาศในบ้านแม้รู้ดีว่าไม่มีอะไรจะกลับมาเหมือนเดิมส่วนขวัญเธอแทบไม่กล้ามองหน้าฉันหลังจากฉันประกาศอย่างเป็นทางการในที่ประชุมว่า ตั้งแต่วันนี้คุณขวัญจะไม่มีอำนาจในการอนุมัติการใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเธอ จะรับผิดชอบเพียงงานภาคสนาม และรายงานความคืบหน้าเท่านั้นสีหน้าเธอในตอนนั้นเหมือนคนที่เพิ่งถูกตัดปีกและฉันไม่รู้สึกผิดแม้แต่น้อย สามเดือนต่อมาสถานการณ์เริ่มดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดหนี้ค้างชำระจากลูกค้าถูกเรียกคืนระบบบัญชีถูกจัดระเบียบใหม่การเบิกจ่ายโปร่งใสขึ้น และบริษัทเริ่มมีกำไรเล็กน้อยครั้งแรกในรอบปีพ่อเอ่ยกับฉันในตอนค่ำถ้าพ่อฟังลูกตั้งแต่แรกคงไม่ต้องเจอแบบนี้ฉันเพียงตอบสั้นๆว่าทุกอย่างมันมีราคาของมันค่ะพ่อเมื่อระบบทุกอย่างกลับมาอยู่ในเส้นทางที่มั่นคงฉันเริ่มกระบวนการเตรียมขายกิจการอย่างมืออาชีพฉันจะทำเอกสารทางบัญชีให้พร้อมสำหรับนักลงทุนตรวจสอบทรัพย์สินและภาระหนี้สินทั้งหมด และติดต่อบริษัทที่ปรึกษาด้านธุรกิจเพื่อประเมินมูลค่าจนในที่สุดบริษัทก่อสร้างของครอบครัวฉันถูกขายให้กับบริษัทขนาดกลางในกรุงเทพด้วยมูลค่าเกือบ สามสิบ ล้านบาทหรือราว แปดแสนห้าหมื่น ดอลลาร์สหรัฐหลังหักหนี้สินและภาษีพ่อแม่กับขวัญเหลือเงินอยู่พอให้เริ่มต้นชีวิตใหม่ได้ฉันยืนดูวันเซ็นสัญญาอย่างเงียบๆไม่มีความสะใจมีแต่ความโล่งใจ เพราะอย่างน้อยฉันก็ทำให้ทุกอย่างจบลงอย่างเป็นระบบ โดยไม่ต้องมีใครถูกลากไปสู่หายนะลึกกว่านี้ พ่อเดินมาส่งฉันถึงรถสีหน้าเขาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าลิตาพ่อขอบใจนะถึงจะไม่รู้จะใช้คำว่าอะไรดีแต่ถ้าไม่มีลูกเราคงหมดตัวไปแล้วฉันเพียงยิ้มบางๆแล้วตอบว่าหนูไม่ได้ช่วยพ่อหรอกหนูแค่ทำในสิ่งที่ควรทำ หลังจากนั้นฉันก็ออกจากเชียงใหม่อย่างเด็ดขาดย้ายกลับกรุงเทพและเริ่มต้นบริษัทที่ปรึกษาด้านการเงินของตัวเองฉันตั้งชื่อว่าลิต้าคอนซัน บริษัทเล็กๆที่ให้คำปรึกษาด้านการเงินและวางระบบบัญชีสำหรับธุรกิจขนาดกลางใช้ทุนเริ่มต้นเพียงเล็กน้อย แต่ฉันมีสิ่งที่คนอื่นไม่มีประสบการณ์จากการเห็นธุรกิจของครอบครัวพังด้วยมือคนใกล้ตัวในเวลาไม่ถึงหนึ่งปีบริษัทของฉันเริ่มเติบโตอย่างรวดเร็วลูกค้าหลายรายมาจากคู่ค้ารายเดิมของพ่อพวกเขาบอกว่าเราเชื่อใจคุณมากกว่าใครรายได้ของฉันมากกว่าสมัยทำงานประจำหลายเท่า และที่สำคัญกว่านั้นฉันมีอิสระมีอำนาจในการเลือกงานและเลือกคนที่ฉันอยากร่วมงานด้วยชีวิตใหม่ของฉันเริ่มต้นท่ามกลางความเงียบสงบจนกระทั่งวันหนึ่งฉันได้เจออาอีธานวิศวกรโครงการที่เคยร่วมงานกับบริษัทพ่อเขาไม่ใช่คนพูดเก่งแต่มีสายตาที่มั่นคงและอบอุ่นเขาเข้าใจการทำงานเข้าใจความเหนื่อยของฉัน โดยไม่ต้องอธิบายมากวันหนึ่งเขาพูดกับฉันว่าคุณไม่ต้องพิสูจน์อะไรให้ใครเห็นอีกแล้วแค่ใช้ชีวิตที่ทำให้ตัวเองสบายใจก็พอคำพูดนั้นเรียบง่ายแต่ลึกซึ้งทุกวันนี้ฉันใช้ชีวิตอย่างคนที่ผ่านไฟมาแล้ว แต่ไม่ไม่ฉันทำงานกับทีมเล็กๆที่ซื่อสัตย์มีเวลาเดินเล่นกับอีธานในสวนทุกเย็นและเรียนรู้ว่าการแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการประสบความสำเร็จอย่างสงบ โดยไม่ต้องพูดอะไรเลยเพราะเมื่อถึงวันหนึ่งคนที่เคยทำร้ายเรา จะเห็นเองว่าสิ่งที่เราเลือกจะเป็นคืออิสระไม่ใช่เหยื่อฉันคือลลิตาผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกหักหลังในบ้านของตัวเองแต่เลือกตอบโต้ไม่ใช่ด้วยเสียงโหยหวนหรือการทำลายล้างที่บดขยี้คนอื่นแต่ด้วยความเยือกเย็นความรู้และการยกระดับชีวิตตัวเองเรื่องราวนี้ เริ่มจากการค้นพบความทรยศจนถึงการเก็บหลักฐานวางแผนอย่างเป็นระบบ และใช้ความชำนาญด้านการเงินเป็นอาวุธเราเห็นการลำเอียงในครอบครัวการตัดสินใจที่ไม่ยุติธรรมและผลลัพธ์ที่เกิดตามมาธุรกิจครอบครัวเกือบพังมูลค่าหายไปเป็นแสนดอลลาร์ แต่ในความโกลาหลนั้นลลิตาไม่ได้เลือกทำลายเพียงเพื่อล้างแค้น เธอเรียงร้อยความจริงอย่างเป็นระบบจัดการปัญหาให้บริษัทกลับมาอยู่ในสภาพที่ขายได้แล้วจากนั้นปล่อยให้ผลของการกระทำเป็นบทเรียนสำหรับคนที่เลือกละเลยความรับผิดชอบ บทเรียนสำคัญจากเรื่องนี้คือสันติภาพไม่ใช่ของขวัญที่รอรับ แต่คือการตัดสินใจที่ต้องเลือกเองการถอนตัวจากคนที่ทำร้ายเราไม่ใช่ความพ่ายแพ้ แต่เป็นการคืนพื้นที่ชีวิตให้ตัวเอง และการแก้แค้นที่มีประสิทธิภาพที่สุดคือการยกระดับตัวเองจนกลายเป็นเวอร์ชั่นที่ไม่อาจถูกทำร้ายได้อีกต่อไปลลิตาไม่ได้ทำลายครอบครัวแต่ปล่อยให้พวกเขารับผลจากการกระทำของตนเองขณะที่เธอเริ่มต้นบริษัทที่ปรึกษาใหม่ประสบความสำเร็จ และพบความสงบในชีวิตคู่ที่เข้าใจจริง ตอนนี้อยากรู้จากคุณบ้าง คุณได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ เลือกสิ่งหนึ่งที่คุณคิดว่าจะนำไปใช้ในชีวิตจริงแล้วเขียนบอกไว้ใต้คลิปนี้ เพื่อแบ่งปันประสบการณ์และแรงบันดาลใจกันหากคุณชอบวิดีโอนี้ โปรดแสดงความคิดเห็นด้านล่าง และอย่าลืมกดไลค์แชร์ และกดติดตามช่อง YouTube ของเรา